ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆ น้าๆ ลูกค้าทุกๆ ท่านนะครับ ผมช่างเสเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมกันนี่ครับ ผลงานนะครับ วันนี้วันที่ 10 วันที่ 10นะครับ ก็ผมก็เซาะร่องนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับ ทุกท่าน ก็มีของลูกค้าก็มี 2 4 6 8นะครับ 10 12 13ทั้งของผมเนาะ ตัวนี้ก็13ลำนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าส่งท้ายมานะ เป็นท้ายของลูกค้านะครับ ท้ายของเขาเล็กนิดเดียวเองดูนะทุกคน ดูกับท้ายผมเลย ต่างกันเหมือนแม่กับลูกเลยนะ ท้ายเขาเล็กมากนะเนี่ยดูลองนะลองเอานิ้วมานิ้วผมเล็กนะ4 นิ้วมือเองนะทุกคนเล็กๆท้ายของเขาเล็กๆเองนะของผมจะประมาณฝ่ามือหนึ่งเนี่ยตรงท้ายสุดมันนะแต่ตรงนี้ก็ประมาณ3 นิ้วเนี่ยตรงนี้จะเล็กเนี่ยตรงนี้มันจะประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่เนี่ยตรงท้ายสุดประมาณนี้นะทุกคนแต่นี่ของเขาจิ๋วมากกระหลิวจิ๋วนะพี่เขาส่งอะไหล่มาแล้วก็มาให้ผมใส่รางศูนย์ให้นะตัวนี้ของพี่ต๋องหรือเปล่าเดี๋ยวผมแจ้งรายชื่อให้ลูกค้านะครับพี่เดี๋ยวตัวแรกตัวนี้นะครับตัวนี้ของพี่บ๊อบบี้เป็นงานไม้มะเกลือนี่ครับรางประดู่นะครับตัวนี้ก็เซาะร่องเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้นี่เนาะนี่ครับสวยๆเลยนี่ครับเขาดูนี่ช่วงชักอะไรก็ตามที่ลูกค้าสั่งไว้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นของน้องพี่เต๋าน้องพี่เต๋าตัวนี้เป็นชิงชันเป็นคำคองานศูนย์ชิงชันนะครับฝั่งก็นี่เลยครับสวยตัวนี้ก็เป็นของพี่ฟ้องนะครับตัวนี้เป็นท้ายพยุงนะครับเป็นท้ายพยุงตัวนี้เป็นทรงคานเหวี่ยงงานศูนย์เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนี่ลายสวยเลยมีตาก็เจาะช่องอะไรเรียบร้อยตัวนี้ก็เป็นหนังกระติก เดี๋ยวขอดูรายชื่อลูกค้าก่อน หนังกระติกของคุณแสงธรรมนะ เป็นหนังกระติก ตัวนี้พี่แสงธรรม ไกลล้มลุก หนังกระติก ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ปุ๊บ เนี่ย เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่ง เดี๋ยวมันจะร่วง เดี๋ยวเอานี้มาไว้ก่อนนะ เอาไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นกำคอของพี่ ผมไม่รู้จักชื่อลูกค้านะ แต่ชื่อเฟซ ชื่อไลน์ลืมไม่ลงนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ของพี่เขาเนาะ ชื่อนี่ครับ นี่ รางฝั่งทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ยังจะแกะลายให้อยู่นะ ตรงคอ ไอ้ตรงกระโจมมือแล้วก็ตรงคอต้องขัดละเอียดก่อนนะครับ ถึงจะแกะลายให้นะครับ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ นี่ แล้วก็ลำนี้ ลำนี้เป็นของไอ้ท่าน ของท่านนิรันดร์นะครับ ของท่านนิรันดร์นะครับ ตัวนี้ของท่านนิรันดร์นี่ครับ เป็นงานศูนย์นะครับ ของท่านนิรันดร์ นี่ครับ ลายตัว ลายใหม่นะ เป็นลายใหม่ นี่เป็นลายใหม่ ครอบเลส แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของพี่ธีระเทพนะครับ ตัวนี้เป็นทรงตรงลายฟ้าผ่าเนี่ย ลายฟ้าผ่าเนี่ยเป็นเนาะ นี่ของพี่ธีระเทพ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็นี่ ปลาย 55 นะ ของพี่ธีระเทพอย่างยาวเลย โห ยาวมากๆ นะทุกคน ทิ้งปลายยาวเลยแหละ ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับ นี่นะ ตัวทรงมัน แล้วก็มีว่างก็ลำนี้นะครับ มีหลุดมาอีกแล้วนะทุกคน ก็คือเป็นประจำเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีผายิงหนูนะครับ เมื่อวานมีผายิงหนูหลุดมาอีกกระบอกหนึ่งนะทุกคน ตัวนั้นใส่ลูกเหล็กได้ ก็คือเป็นยิงปลาได้ เป็นตัวกำคอนั่นนะทุกคน ของพี่อนุศักดิ์นั่นแหละนะครับ แต่พี่เขาก็เงียบไปเลย ติดต่อไม่ได้นะครับ ก็คือโทรได้ โทรได้นะครับ แต่ไม่รับนะครับ ทักไปก็ไม่ตอบนะครับ โทรไลน์ไปก็ไม่รับนะครับ ก็คือโทรติดนะครับ โทรเบอร์ไปก็ติดนะครับ โทรไลน์ไปก็ติด ทักไปก็ได้ แต่ไม่อ่านไม่อะไรเลยนะทุกคน ก็คือ 3 วันแล้วนะครับ ก็คือแสดงว่า พี่เขาไม่เอาแล้วเนาะทุกคน หรือว่าถ้าพี่เห็นคลิปนี้นะ พี่จะเอาหรือไม่เอาพี่ก็แจ้งผมด้วยเนาะถ้าพี่เห็นก็คือแค่บอกว่าโอ้ช่างผมไม่พร้อมรับนะก็คือ ไม่เป็นไรเนาะลูกค้าก็คือเดี๋ยวผมหาขายให้ลูกค้าท่านใหม่เนาะ แต่นี่พี่เขาก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนก็คือถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ ผมที่ทำงานมาประจำก็คือถ้าเป็นแบบนี้ก็คือลูกค้าเขาไม่เอาแล้วนะทุกคน นะผมก็เจอหลายปีหลายคนหลายปีมาเนาะก็เจอบ่อยเนาะแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราทักหาเต็มที่ก็วันหนึ่งลูกค้าไม่ตอบก็วันที่สองวันที่อันนี้มาก็ลูกค้าก็ ตอบแล้วนะครับโทรไปโทรเบอร์ไปก็ลูกค้าก็รับแล้วนะครับ ไม่งั้นถ้าลูกค้าทำ ไอ้โทรศัพท์มันพังหรือว่าลูกค้าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แบบนี้ยังไงก็เปลี่ยนไลน์ใหม่แบบนี้ ลูกค้าก็ต้องทักมาหาผมอยู่ดีนะถ้าลูกค้าจะเอา นะทุกคนใช่ไหม เนาะถ้าลูกค้าจะเอาจริงๆก็คือลูกค้าก็ต้องทักมาถ้าเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่เนาะถ้าเปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนไลน์ใหม่ลูกค้าก็ต้องทักมาหาผมเหมือนเดิม แต่นี่เขาก็เงียบไปเลยแสดงว่าเขาไม่เอาแล้วนะทุกคน ก็คือมันเป็น ตัวมันอยู่ร้านค้าเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะตัวนั้นก็คือมันจะเป็นไม้ชิ้นเดียวเลยนะครับไม้ชิ้นเดียวยาว150เซนแล้วก็ ชัก75ก็คือ ใช้เป็นยิงปลาได้นะทุกคน แล้วก็มีลำนี้ลำที่2ลำนี้ว่างนะลำนี้ เป็นงานศูนย์นะครับนี่ตัวนี้เป็นงานศูนย์ นะครับเป็นงานศูนย์ลายใหม่ ครอบไม้ นะเป็นงานศูนย์นะนี่ นะครับตัวนี้ยังจะใส่ นะเป็นงานศูนย์ราคาตัวนี้ก็คือ 4,600 บาทนะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็คือ จะเอาก็ 4,600 นะตัวนี้ นะครับ 4,600 บาท นะครับนี่เลย ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาจองได้เลยครับหลังสงกรานต์นะครับ หลังเทศกาลสงกรานต์ครับได้ส่งชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับได้ส่งนะครับ คมๆเลยนะครับท้ายลายเส้นคมๆเลยเป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับลูกค้า ว่างนะครับลำนี้นะหลุดมาก็นี่ลำที่สอง แล้วก็ของพี่ต๋องหรือเปล่าตัวนี้ พี่นรสิงห์ต๋องนรสิงห์หรือเปล่านะครับตัวนี้ ลูกค้าน่าจะได้เห็นอยู่ตัวนี้ก็ลูกค้าส่งอะไหล่มาก็มีปีกก็คือครบชุดเลยมาให้ผมประกอบให้ เนาะเป็นรางของผมอะไหล่ของลูกค้าท้ายของลูกค้าก็ งานรับแก้นะทุกคนถ้าลูกค้ามีงานค่ายไหนก็ช่างนะลูกค้าก็คือรับแก้ให้รับแก้ให้ นะ รับแก้ให้นะครับ ก็ให้ลูกค้าใส่เป็นงาน ลูกค้าอยากได้เป็นงานศูนย์ แต่ว่าขอบมันจะบางบางมากๆเลยแหละ เพราะว่าของเขามันเล็กกระติ๊ดเดียวแถมกัดร่องลึกเนี่ยดูทะลุมานิดนึงเลย เวลาผมขยายร่องเนาะขยายร่องเดี๋ยวผมอุดแล้วก็ขัดให้ ว่ามันต้องขยาย เนาะ นะครับ ตัวนี้เขาทำขอบมันเล็กทำขอบเล็กไม่พอนะครับแค่แถมไปกัดลายลงลึกเนาะ กัดลายลึก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นท้ายแก่นมะเกลือตัวนี้ของพี่เต๋านะครับตัวนี้ นี่ครับดำๆเลยโหสวยมาก นี่ นะครับจะมีน้ำหนักกว่าเพื่อนนะแก่นมะเกลือนะครับไม้มะเกลือ น้ำหนักกว่าเพื่อนหน่อย ตัวนี้ตัวด้านตรงด้านปลายนี่ยังจะตัดออกอยู่นะ ตัดออกประมาณ5 เซนนี่ครับ สวยๆเลยดำเมี่ยมเลยรอชมตอนเสร็จแล้วก็ของ คุณลุงนะครับ ที่มากับพร้อมกับพี่เต๋าคุณลุงพี่เต๋านี่แหละครับ นี่ เขาสั่งเป็นนิ้วสอดตัวนี้นี่ครับแก่นมะเกลือเลยดำ สวยจัด นิ้วสอดนี่ครับ ดำเหมือนถ่านเลย แล้วก็ลำสุดท้ายตัวนี้เป็นของพี่ นัชนนท์ตัวนี้เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าประจำลูกค้าเก่าตัวนี้พี่เขาสั่งไปน่าจะ3 4 5กระบอกแล้วมั้งนะครับ ตัวนี้ เนาะ คานเหวี่ยงตัวนี้พี่เขาสั่งเป็นไม้ มะค่าทั้งลำเลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ จัดให้สวยๆเลยนี่ รอชมตอนเสร็จนะดำเมี่ยมทั้งลำเลยเนี่ย นี่ สวยๆเลยมะค่าทั้งลำเลยครับตัวนี้ตัวก่อนพี่เขาสั่งเป็นคานเหวี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไม้ประดู่ทั้งลำแต่มารอบนี้เอาเป็น ไม้มะค่าทั้งลำเลยจะดำๆนะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นของผมเอาไว้ ล่า แต่ก็ไม่รู้จะได้ไว้ล่านานเท่าไหร่หรอกลูกค้าไม่มีตังก็ขายเหมือนเดิมเนาะ ตัวนี้ของช่างนี่แหละ มะค่าทั้งลำเลยดำเมี่ยมเหมือนกันงานศูนย์เนี่ย นี่ งานศูนย์นะครับนี่ไม้มะค่า ตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วเนาะตัวนี้ของน้องพี่เต๋า นะครับ งานชิงชันปุ๊บนะครับลูกค้า สำหรับตัวท้ายเปล่าแล้วก็เป็นงานผายิงหนูก็ผมก็ส่งไปแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ นะครับน่าจะใช้เวลา 2-3 วัน ตัวนี้ก็คือจะขัดนะครับลูกค้า จะขัดละเอียด นะครับขัดละเอียดเคลือบเงาลงสีนะครับ แล้วก็เก็บไว้ นะชุดนี้ นะครับ ก็คือหลังเทศกาลสงกรานต์ นะครับ วันที่ 16 17 นะครับ ค่อยมาไล่ประกอบ เริ่มงานไล่ประกอบนะ ไล่ประกอบแล้วก็เทสระบบแล้วก็ทยอยส่งให้ลูกค้านะครับทีนี้ ก็คือน่าจะหยุดช่วงเทศกาลแค่ 3 วันก็คือ 13 14 15 นะครับ ประมาณนี้ 16 น่าจะได้เริ่มงานนะครับ น่าจะได้เริ่มงานและทยอยประกอบ ก็คือวันนี้ก็วันที่ 10 แล้ว ผมก็เซาะร่องเสร็จนะ พรุ่งนี้ก็จะวางตำแหน่งเซฟข้างนะครับ วางตำแหน่งเซฟข้าง วางตำแหน่งไกเซฟข้าง แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดรีดปลายรางนะทุกคนนะครับ เก็บรายละเอียดรีดปลายราง แล้วก็วันที่ 12 ก็จะขัดนะครับ ขัดเครื่องลงสีนะครับ แล้วก็แขวนไว้ทีนี้นะครับผม แล้วก็แขวนไว้นะครับ รอประกอบหลังสงกรานต์อีกทีนึงนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนแจ้งลูกค้าก่อนเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ว่าช่วงสงกรานต์นะครับ อยากโอนตังนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากโอนตังมาให้ผมก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าเนาะ ได้เหมือนกัน เพราะว่าเผื่อบางทีสมมุติว่าลูกค้ากลัวตังค์หมดแบบเนี้ยนะครับ กลัวตังค์หมดแบบว่าเดี๋ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวแบบว่าติดลมประมาณนี้เนาะ ไปเที่ยวไปอะไรติดลมนะ กลัวตังค์นะครับ กลัวตังค์หมดนะครับ กลัวตังค์หมดก็คือสามารถโอนยอดนะครับ โอนยอดให้ผมได้เลยนะครับ แจ้งมาเดี๋ยวผมรวมยอดแล้วก็ลูกค้าโอนได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กลัวตังค์หมดก่อนแบบนี้นะครับเนาะ เพราะว่าหลังสงกรานต์นะ ลูกค้าย้ำว่าหลังสงกรานต์ก็คือทำเสร็จก็จะประกอบส่งให้ลูกค้าเลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่พร้อมตลอดก็คือช่างเสร็จวันไหนนะครับ ช่างเสร็จวันไหนก็พร้อมโอนวันนั้นนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะลูกค้า ก็คือได้เหมือนกันนะครับเนาะ ได้เหมือนกันเลยนะครับ เสร็จวันไหนก็ลูกค้าค่อยโอนวันนั้นนะครับ ก็ได้เหมือนกันเลยนะครับผมเนาะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ว่า โอ้ เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวติดลมแบบนี้นะ เดี๋ยวกลัวตังค์หมด <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าสามารถโอนยอดให้ผมก่อนได้เลยนะครับ โอนยอดให้ผมก่อนได้เลยเนาะนะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ยกเลิกแล้วนะ ลูกค้าไม่อนุญาตให้ยกเลิกแล้วนะ เพราะว่าผมชุดนี้ก็ไม่ได้เยอะ นี่ก็ลูกค้าก็ยกเลิกไปแล้วนี่ ลำนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ 4,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ก็ต้องรอลูกค้าท่านใหม่ที่มาที่ชอบนะครับ มาซื้อนี่งานศูนย์ แล้วก็ผายิงหนูที่พี่เขาสั่งก็อยู่ในร้านตัวนั้นก็ 3,000 มัน 3,000 กว่าบาทจริงๆนะ มัน 3,000 กว่าบาทเลย ตัวนั้นก็นี่ยังแขวนไว้อยู่ในร้านเลยนะครับ ทุนผมก็ยังอยู่แบบนี้แหละทุนผมนะ <laughs> ลูกค้า สำหรับชุดนี้ก็ยังไม่อนุญาตให้ยกเลิกนะลูกค้านะ ก็คือ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวหลังสงกรานต์ก็คือเดี๋ยวผมประกอบให้นะครับ เสร็จพร้อมส่งนะ ช้าหน่อยจะได้งานชัวร์ๆลูกค้านะครับ ช้าหน่อยจะได้งานชัวร์ๆไปใช้นะครับ ไปใช้ไปยิงนะครับ มันก็ไม่ได้สวยงาม perfect เท่ากับกระบอกละหมื่นของเขาแบบนั้นนะกระบอกละ5,000 6,000นะ แค่เล็งรางแบบเนี้ยนะ แค่เล็งรางแบบเนี้ยเขาสตาร์ทเริ่มต้นกำคอก็4,500แบบนั้นโอ้เหมือนช่าง ที่เขาทำแบบไอ้นี่นะ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ แล้วก็นะครับ ความแม่นยำก็ 100%เหมือนกันแหละนะครับ เพราะว่าทุกอย่างผมตรงรางตรงนะครับ แบ่งทุกอย่างครึ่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 งหมดนะทุกคนนะฮะนี่ระหว่างขอบนี้นะระหว่างเนี่ยสมมติรางข้างนี้5เซนข้างนี้ก็ต้องข้างนี้1เซนข้างนี้ก็ต้อง1เซนเท่ากันเป๊ะนะครับเนาะแล้วก็เวลาผมวางตำแหน่งปีกซ้ายขวาต้องเท่ากัน แม้แต่มิลเดียวนะทุกคนมิลแม้แต่มิลเดียวต้องเท่ากันนะทุกคน แล้วทีนี้มันจะขึ้นอยู่ว่าลูกค้าจะไปยิง มันจะกินซ้ายกินขวาก็คือขึ้นอยู่ที่ยางเราเท่ากันหรือเปล่าเนาะเวลาเราดึงยางมาซ้ายขวาตอนเกี่ยวลูกดอกว่า ข้างนี้สูงข้างนี้ต่ำหรือเปล่าต้องให้มันเสมอกัน ยางสองข้างต้องตัดเท่ากันนะทุกคนแล้วเวลาตอนเราตัดเท่ากัน ตอนช่วงแรกๆเราว่าเราตัดเท่ากันนะทุกคนลองเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วเอ้าทำไมมันกินซ้ายกินขวาทุกคนลองถอดยางออกมานะครับ แล้วก็เอามาเทียบกันดูนะครับ สมมุติเอามาเทียบกันดูแบบนี้นะบางทีเราใช้ไปนานๆเนี่ยเอามาเทียบกันดู บางทียางสองข้างมันอาจจะไม่เท่ากัน มันก็สามารถทำให้มันเพี้ยนได้นะครับ ยิงซ้ายยิงขวาได้ แล้วก็ถ้ามันเพี้ยนเล็กน้อยก็คือมันขึ้นอยู่ที่เวลาเรายิงสมมติเวลาเราลั่นไกถ้าเราถนัดซ้ายนะปลายปืนก็จะไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ ถ้าเราถนัดขวา เวลาเราลั่นไกเรากดแรงมันก็จะมาทางขวานิดนึงนะทุกคนก็คือมันจะขึ้นอยู่ตอนเรากดไกแค่นั้นแหละนะครับ ถ้ารางมันตรงนะครับ ถ้ารางตรงศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าตรงศูนย์หลังตรงตรงร่อง ยังไงมันก็ตรงนะทุกคนนะครับ ยังไงมันก็ตรงนะครับ ตัวนั้นมันจะกินสูงกินต่ำก็คือเผื่ออยู่ที่เราเล็งแล้วแหละนะครับทุกคน ถ้าวิถีกระสุนออกไปก็คือมันตรงนะครับ ตรงก็คือตรงเลยนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ท่านไหนที่ชอบในผลงานก็ฝากผลงานหน้าไม้ยิงปลาไว้ด้วยนะครับ สำหรับชุดนี้ก็เดี๋ยว แขวนไว้ตามที่ผมบอกนั่นแหละหลังสงกรานต์ค่อยประกอบมาส่งให้ลูกค้านะครับทยอยประกอบเทสระบบส่งให้ลูกค้าเนาะ ชุดนี้ก็เพราะว่าผม จริงๆถ้าผมไม่หยุดไปแข่งกีฬา3วันก็คือมันได้ส่งก่อนสงกรานต์แน่นอนเนาะทุกคน เพราะว่าวันผมหยุดไปแข่งกีฬาอบต.เนาะก็วันที่2ที่3ที่4 3วันเนาะ ถ้าผมไม่หยุด นะ3วันก็วันที่10สมมุติวันนี้ก็น่าจะได้ส่งแล้วถ้าไม่ไปแข่งกีฬา เนาะแต่ก็ว่าอย่างว่าแหละเนาะครับก็เราก็ต้องมีส่วนร่วมมั่งนะทุกคน นะเขาเลือกไปก็ผู้ใหญ่กำนันเนาะผู้ใหญ่กำนันเขาเลือกไปก็มีส่วนร่วมมั่งเนาะ งานก็ทำนะครับก็ไปมั่งนะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะทุกคนปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ก็ไม่ว่ากันเนาะลูกค้าก็น่าจะเข้าใจอยู่ลูกค้าน่าจะรอได้ทุกคนนะครับลูกค้าน่ารักอยู่แล้วนะครับ <laughs> นะครับลูกค้าน่ารักทุกท่านอยู่แล้วเนาะ อย่าลืมนะครับถ้าชอบในผลงานหน้าไม้ยิงปลานะครับก็คือราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,700 บาทนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,700 นะครับ เป็นงานเล็งรางนะครับจะอยู่เป็นทรงยกยิงแบบนี้ นะครับ 2,700 นะครับ ยกยิงนะตัวยกยิงไม้ประดู่นะถ้าเป็นประดู่ทั้งลำจะอยู่ที่ 2,700 นะครับ แล้วก็ ตัวกำคอ แบบนี้ จะอยู่ที่ 2,900 นะครับ ตัวแบบนี้ กำคอล่องนิ้วแบบนี้จะอยู่ที่ 3,200 นะครับมือสอด จะอยู่ที่ 3,400 มือสอดแบบนี้แล้วก็สไนเปอร์นะครับแล้วก็ตัวคันเหวี่ยงประดู่คันเหวี่ยงนะ ก็จะอยู่ที่ 2,900 เหมือนกันนะครับ ราคาจะขึ้น ราคาก็คือจะขึ้นอยู่แล้วแต่ไม้นะทุกคนก็เป็นไม้มะเกลือแบบนี้ก็เพิ่ม นะครับ500แบบนี้ พยุง 2,000 แบบนี้นะครับมะลิ 2,500 แบบนี้นะครับ กระพี้เขาควาย นะครับไม้กระพี้เขาควายดำๆแบบนี้นะกระพี้เขาควายแบบนี้ก็เพิ่ม1,100ชิงชัน1,100แบบนี้นะครับแก่นมะเกลือเพิ่ม1,100แบบนี้นะครับไม้มะค่าก็เพิ่ม500แบบนี้นะครับผม ท้ายรางก็เป็น1,100ก็แบบนี้นะทุกคน เนาะ ก็อย่าลืมนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจกระบอกนี้ก็ 4,600 บาทนะครับตัวนี้เป็นงานศูนย์ หรือว่าลูกค้าจะเอาตัวในร้านก็ได้ตัวนั้นนะครับก็คือเป็นไม้ชิ้นเดียวเลยยาว150เซนก็คือช่วงชักจะอยู่ที่75ตัวนั้นแปลงเป็นยิงปลาได้เลยนะครับก็คือใส่แค่กระบอก ใส่แค่ขาจับท่อกระบอกฝายแล้วก็ใส่ยาง ยิงได้เลยนะแต่มันเป็นปีก20เซนนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ปีก50ก็เปลี่ยนให้ได้นะครับตัวนั้นเนาะก็เปลี่ยนให้ได้ แต่ว่าราคาไม้ท่อนเดียวมันจะแพงกว่านิดนึงนะครับ จะแพงกว่าสองท่อนแบบนี้ 500 จะแพงกว่าสองท่อนแบบนี้ 500 เพราะว่าเป็นไม้ชิ้นเดียวมันจะเปลืองนะครับ นะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ถ้าลูกค้า เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ ช่องทางติดต่อผมลืมเอามาเลย เนี่ยครับลูกค้า เนาะ เดี๋ยวผมขอหาที่เสียบก่อน เนี่ยครับ ช่องทางติดต่อนะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ เบอร์โทรนะครับ ID Line นะทุกคน ID Line นี่เฟซนะครับ Facebook ก็นี่ TikTok นะ ก็ชื่อก็ตามนี้เลย ทางเพจก็ชื่อตามนี้เลยนะทุกคน ก็คือไม่ว่าลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทักมาทางไหน ติดต่อทางไหนนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าเล่นเพจก็ด้วยก็ติดตามทางเพจได้ ทาง TikTok ก็ตามนี้ ทาง Facebook นะครับ ทัก ถ้าสนใจก็คือทักมาช่องทางไหนก็ได้หมดเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะโทร ไม่ว่าจะไลน์มา ไม่ว่าจะเมสเสจ Facebook มา ทาง TikTok มา หรือทางเพจมาได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ